กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของ Forex 3D อีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเรื่องราวนี้ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับพระเอกหน้าตาดีนั่นก็คือกระทิงขุนณรงค์นะครับนะจนต้องมาออกรายการโหนกระแสแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงกลายเป็นประเด็นเด่นดังเมื่อเจ้าหน้าที่ที่มานั่งอยู่ในรายการเตือนชาวเน็ตชาวโซเชียลว่าอย่าขุดเยอะระวังเจอตอ ตอที่ว่านี้ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับตัวผมเองก็ไม่อยากจะขุดนะครับเดี๋ยวไปเจอตอจริงๆขณะที่ผมนั่งทำคลิปพูดให้เพื่อนๆฟังอยู่นี่รู้สึกเหมือนว่ามีรถวีวอมาจอดที่หน้าบ้านถ้าหากวันหนึ่งวันใดผมผิดพลาดประการใดแล้วต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเพื่อนๆอย่าลืมไปตีเยี่ยมผมฝากขนมไปให้ผมด้วยนะครับถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อกันเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปขุดเยอะครับเราเอาแค่หน้างานก็พอผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำความรู้จักกระทิงนะครับว่าเขาไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับคดีนี้ได้ยังไงมาฟังกันเลยครับผมสำหรับกระทิงนะครับขุนณรงค์ประเทศรัฐนะครับนะเขาเป็นนักแสดงช่อง3นะครับอายุ26ปีนะครับผลงานของเขาก็มากมายนะครับเล่นละครมาก็หลายเรื่องนะครับคนคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยนะครับเข้ามาเรียนในกรุงเทพด้วยโควต้านักกีฬาเขาจึงมีหุ่นที่ smart ที่หล่อที่เท่นะครับหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาสาวๆเห็นต้องกรี๊ดนะครับทีนี้นะครับกระทิงเองเนี่ยก็ได้ไปคบหาดูใจกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพัชรานะครับทับทองหรือว่ากระปุกนั่นเองนะครับน้องคนนี้อายุ27ปีนะครับเป็นนักแสดงของค่าย GMM Grammy นะครับนะสองคนนี้คบหาดูใจกันมาได้ประมาณ 6-7 ปีแล้วกระปุกเองนะครับมีพี่สาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่าจอยนะครับพัชรีทับทองนะครับคนคนนี้นะครับเป็นตัวสำคัญเลยนะครับเนื่องจากว่าจอยเองนะครับมีสามีชื่อว่านิกนะครับเป็นชาวต่างชาติชื่อเต็มๆของเขาก็คือนิโก้โคคูคานะครับเป็นลูกครึ่งไทยสเปนนะครับเกิดอยู่ที่สเปนนะครับมาโตอยู่ที่สระแก้วแฮไม่ใช่นะครับนะเกิดอยู่ที่สเปนนะครับมาโตอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็มาคบหาดูใจกับจอยซึ่งเป็นพี่สาวของกระปุกนั่นเองทีนี้นะครับเมื่อกระทิงเข้าไปคบหาดูใจกับกระปุกก็เลยไปสนิทกับครอบครัวนี้ในระดับหนึ่งไปมาหาสู่กันเป็นประจำนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับกระทิงกับกระปุกก็ได้เดินทางไปหาจอยไปเยี่ยมพี่สาวแล้วก็ได้ไปพบกับอภิรักษ์โกธินั่นก็คือ CEO ของ Forex 3D อภิรักษ์โกธิเนี่ยรู้จักกับนิกเป็นอย่างดีนะครับเป็นเพื่อนกันทันใดนั้นเองนะครับเมื่อกระทิงเข้าไปในบ้านของจอยนะครับแล้วไปเจออภิรักษ์กำลังนั่งอยู่หน้าคอมนะครับก้มๆเงยๆอยู่กระทิงก็เลยเดินปรี่เข้าไปถามว่าไอ้เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ทันใดนั้นเองนะครับอภิรักษ์ก็หันมาตอบว่ากำลังตีป้อมแฮไม่ใช่ ROV นะครับนะบอกว่ากำลังเทรดหุ้นอยู่นั่งเทรดอยู่ที่บ้านแบบชิวๆเงินไหลมาเทมาหลังจากนั้นนะครับกระทิงก็เลยเกิดความสนใจในการเทรดหุ้น ก็เลยขอคำปรึกษาจากอภิรักษ์นะครับอภิรักษ์ก็ไม่รอช้านะครับอธิบายถึงการตีป้อมอธิบายถึงการนะครับลงแรงแฮไม่ใช่อธิบายถึงการเทรดหุ้นนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับนะถึงจะมีผลกำไร กระทิงก็ฟังด้วยความนะครับตั้งใจเนื่องจากว่ากระทิงเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับก็เลยอยากจะมีเงินมีทองอยากจะยกระดับครอบครัวยกระดับฐานะตัวเองเมื่อเห็นว่าตรงนี้มันเป็นช่องทางนะครับที่ทำให้ได้เงินมากมายที่ทำให้ร่ำรวยเร็วกระทิงก็เลยเกิดความโลภเขายอมรับในรายการเลยนะครับว่าทันทีที่ได้ข้อมูลจากอภิรักษ์มาเขารู้สึกว่ามันเป็นหนทางสู่ความร่ำรวยเกิดความโลภตาลุกวาวหลังจากนั้นนะครับกระทิงก็ได้ร่วมลงทุนกับอภิรักษ์เป็นเงิน 100,000 บาท พอลงทุนไปแล้วปรากฏว่าเงินทองไหลมาเทมาได้ปันผลไม่ขาดสายเนื่องจากว่าตอนนั้นมันเป็นระยะเวลาแรกๆมีคนนำเงินมาลงทุนมากมายดังนั้นปันผลมันก็จะจ่ายตรงเวลามันเป็นระบบงูกินหางเมื่อมีคนใหม่เข้ามาคนเก่าก็จะได้เงินนี่คือระบบของแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่นะมีผู้ตกกันบ้างพอกระทิงได้เงินมากมายนะครับทำให้เพื่อนๆที่รู้จักกับกระทิงนะครับเห็นว่ากระทิงมีเงินใช้แบบสบายๆกระทิงนะครับได้เงินจากการลงทุนในระดับหนึ่งทำให้เพื่อนๆของกระทิงนะครับประมาณ14คนได้ปรึกษากับกระทิงนะครับบอกว่าช่วยพาไปลงทุนหน่อย ทีนี้นะครับกฎเกณฑ์ของการเข้าไปอยู่ใน Forex 3D ก็คือต้องให้คนเก่าแนะนำเข้าไปกระทิงก็เลยให้ลิงก์นะครับเพื่อนำเงินไปลงทุนกระทิงก็เลยกลายเป็นแม่ข่ายไปโดยปริยายแต่เขาบอกในรายการว่าเขาไม่เคยชักชวนใครและเขาไม่ได้ส่วนแบ่งในค่าหัวคิวที่เพื่อนๆเขาไปสมัคร เขาเพียงแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ให้ลิงก์ไปสมัครกันเองเท่านั้นแต่โดยหลักการของนะครับระบบแชร์ลูกโซ่มันจะมีแม่ข่ายดังนั้นตรงจุดนี้เขาถือว่าเขาพลาดเนื่องจากเขาจำเป็นต้องให้ลิงก์ของตัวเองให้กับกลุ่มลูกข่ายเพื่อไปสมัครซึ่งเป็นเพื่อนๆของเขาเองนะครับที่ตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆของเขาก็ร่วมลงทุนนะครับมันก็มีส่วนหนึ่งที่ได้เงินกลับมาคืนบ้างบางส่วนก็ยังไม่ได้สุดท้ายท้ายสุดปรากฏว่า Forex 3D แตกนะครับไม่สามารถคืนเงินกลับมาให้กับผู้ลงทุนได้ในระหว่างนั้นเองนะครับจอยกำลังตั้งท้องนะครับแล้วก็บอกกับกระทิงว่าเดี๋ยวจะไปคลอดลูกที่ออสเตรเลียเนื่องจากว่าอยากให้ลูกมีอนาคตที่สดใส สวัสดิการของออสเตรเลียดีกว่าไทยจอยไม่ได้บอกว่าจะหนีไปออสเตรเลียนะครับแต่บอกว่าอยากพาลูกไปคลอดที่ออสเตรเลียเนื่องจากว่านิกแฟนเขาเป็นคนออสเตรเลีย ทีนี้นะครับพอจอยหนีไปออสเตรเลีย forex แตกแล้วนะครับ กระทิงถึงมารู้ทีหลังนะครับว่านิกเองนะครับเป็นกรรมการในบริษัท Forex 3D เลยนะครับแล้วตำรวจก็ออกหมายจับนิกพร้อมๆกับออกหมายจับอภิรักษ์ในตอนนั้นเลยนะครับนะนิกเนี่ยถือว่าเป็นตัวใหญ่อยู่พอสมควรหลังจากที่ forex นะครับมันเดินมาถึงทางตันแล้วกระทิงก็หายไปเฉยๆกับเรื่องราวนี้เนื่องจากกระทิงมองว่าเขาได้เงินมาบางส่วนแล้วส่วนที่สูญเสียไปบ้างเล็กๆน้อยๆเขาถือว่าพลาดเคราะห์เขาก็เลยไม่ได้ออกมาโวยวายในเรื่องนี้นี่เองมันจึงทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่าแต่เจ้าตัวนะครับออกมาปฏิเสธในรายการโหนกระแสว่ายินดีให้ DSI นะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เลยถ้าหากเขามีส่วนได้ส่วนเสียหรือถ้าเขาผิดจริงๆเขายินดีที่จะเดินออกจากวงการบันเทิงพร้อมรับผิดทุกอย่างนี่คือสิ่งที่กระทิงบอกไว้ในรายการโหนกระแสทีนี้พอเขามาออกรายการโหนกระแสนะครับมันก็กลายเป็นดราม่าอีกนิดนึงเนื่องจากว่าตอนที่เขาออกรายการนะครับสาวแก่แม่ม่ายนะครับรุ่นน้ำหมากกระจายนะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะครับก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกระทิงซึ่งตรงนี้เองนะครับหลายคนมองว่ามันเป็นการให้กำลังใจคนผิดหรือเปล่าแทนที่จะไปให้กำลังใจนะครับผู้เสียหายกลับกลายไปให้กำลังใจเครือข่ายซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบถึงแม้ว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิดอันนี้ไม่สำคัญแต่การให้กำลังใจแบบนี้มันก็เลยมีการนำมาเปรียบเทียบถ้าคนคนนี้เป็นคนหน้าตาไม่ดีเป็นคนขี้ลิ้วขี้เหร่จะมีการให้กำลังใจแบบนี้หรือไม่มันกลายเป็นประเด็นว่าสังคมไทยตัดสินคนที่หน้าตาหรือเปล่าถ้าพูดถึงในแง่มุมนี้เป็นตัวแอดมินเองไปนั่งออกรายการโหนกระแส ผมรับรองเลยว่าทุกคนจะคอมเมนต์ในทางเดียวกันว่า เอามันไปติดคุกแค่ 7 วัน วันที่ 8 ให้นำออกมาประหารแฮไม่ใช่นะ รับรองสาวๆกรี๊ดแน่นอนครับ โดยเฉพาะสาวสองนะครับ เป็นทางของผมเป็นทางของแอดมินนะครับนะ ไม่เคยหวั่นแม้วันที่กินเยอะแฮเขามีแต่ไม่เคยหวั่นแม้วันมามาก มีฝ่าไฟแดง อันนี้แอดมินฝ่าไฟเหลืองนะ เป็นทางของแอดนะครับนะ เนียนๆครับ อย่าไปกลัวเม็ดพริกเม็ดมะเขือแฮหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับนะ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของกระทิงนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหน ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้นะครับจะสิ้นสุดเวลาใด โปรดติดตามตอนต่อไป นี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม